โอ้โห
เต็มเลยแซ่บมากเลย
จริงเหรอ
กินพริก
แซ่บจริงเปล่า เอาไงดีฮะ
จริงเดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อนดีกว่าชุดนี้
เอาชุดนี้ก่อนชุดนี้ก่อนชุดนี้ก่อนนะ
โอเค ขอเต้นแซ่บๆเต้นแซ่บๆ1 2 ตกรอบเลยมีคนเดียวได้รับรางวัล
ไม่แซ่บตกรอบ โอเค
1 2 3เอ้า
เอาแซ่บแมวบ้านะ <laughs> ไม่แซ่บเลย ถอดหมวกนะถอดหมวกถอดหมวก
น้อง
ถอดหมวก
ใส่หมวกอย่าคิดว่าไปหาปวีนาโอ้โหขนาดนี้
อ่ะพอก่อนพอก่อนนะพอก่อนนะพอก่อนนะ ผิดหวังมากๆ
เปิดหน้าเปิดตาให้ประชาชนเห็นเลยลูก
<laughs> ไหนให้มั่นใจนะว่าเต้นแซ่บกว่าสามคนนี้มั้ย
มีไหม
เอาไงเอาไงก่อนเราให้รางวัลสามคนนี้ก่อนเลย
ให้สามคนนี้ไปก่อนเลย
อ่ะ
ให้หมวกไปนี่แหละครับ
อ๋อ คือชนะหรือตกรอบก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
เราให้เสื้อคนละตัวด้วยโอเค
ให้เสื้อคนละตัว
เอาหมวกฮะ <laughs> เอาให้ถ่ายรูปด้วยให้ถ่ายรูปด้วย ดีครับ
รับของ
ดีครับโอเคอ่ะถ่ายรูปทีละคนถ่ายรูป
โอเค ก็
โอเค
แปะไว้แปะไว้
แปะไว้แปะไว้
เขาถ่ายรูปแปะไว้ได้เพิ่มเวลา
เป็นสิ่งเป็นสิ่งเป็นสิ่งกล้องไหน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 
ได้เพิ่มเวลาแกะ
กล้องไหนกล้องไหน
ต้องไหนต้องไม่มีฉัน
อ๋อเดี๋ยวก่อนเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนโอเค
เดี๋ยวฉันบันทึกภาพให้ เขาถ่ายรูปตรงนู้นเธอก็แปะเองโอ้ยแปะตา
โอเค อ้าว กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน ทำไงทำไงทำไง
น้องนี่พี่มีกล้องแล้วน้องไปแล้วกับพี่เขา
โอเค
แล้วก็แลกเบอร์ นี่ถ่าย
โอเค
โอเคอ่ะ ได้ถ่ายแล้วค่ะพี่
เอาผมมือให้สามท่านนี้หน่อยครับผมผมมือหน่อยครับ
เชิญครับเชิญเลย
ผิดหวังผิดหวังนะผิดหวังผิดหวัง
เหมือนผิดหวังดู
ผิดหวังผิดหวัง
ทำหน้า
อะไรนะ
ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ฉันขอมีส่วนร่วม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้เลือก ที่บอกเต้นแซ่บอ่ะ3 2 คนพอ
เอาสามคนมา
3 คน3 คน เต้นแซ่บ
ใครคิดว่าตัวเองแซ่บเอาคนนั้นนำนะคนนี้คนนี้ คนไหนแซ่บ
ไหน
ต้องแซ่บของจริงนะ ไม่แซ่บนี่เรา
ไม่ให้นะ
ไม่ให้นะ
ไม่แซ่บนี่ฉันจิกหัวตบลากลงเวทีเลยนะ
เอาคนเมื่อกี้ไหนอยู่ไหนละคนเมื่อกี้ไปไหนละ เอาละเอาอีกทางให้คนนี้หน่อยครับหน่อยทางหน่อยคนนี้
ขอทางนิดนึงนะจ๊ะขอทางนิดนึง
แซ่บจริงเปล่า
จริงจริง
แซ่บจริงเปล่า
จริงจริงกู
ไม่ได้ไม่ได้คนเดียวคนเดียวคนเดียวมา
ได้คนเดียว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 
เร็วเร็ว
อ่ะ
ตีเปล่าโกง
อ่ะขยับนิดนึงนะคะขยับนิดนึงนะคะ
กระโปรงหรือเปล่ากระโปรงหรือเปล่า โอเค โอเค ค่อยๆค่อยๆไหนมีใครแซ่บอีก
ไป ไม่ได้ต้องเพลงเร็ว ไม่รู้มีหรือเปล่า
คนไหนแซ่บฮะคนไหนแซ่บฮะ
อีกหนึ่ง แซ่บจริงเปล่า
ขายส้มตำใช่ไหม
เอาคนนี้คนนี้
น้องหลบหน่อยรถถังมา
เขาโอ้โห ไหนมีใครคิดว่าตัวเองแซ่บอีก ไหน
อะไรหรอที่มันหลบ
ไม่แซ่บเดี๋ยว ไม่แซ่บจริงนี่เราไล่ลงเลยนะโอ้มาแล้ว
เป็นไง รถถังของพี่
อ้าวสามคนพอ
สามคนพอ
สามคนพอ
ไม่รู้เต้นของใครของมันนะแซ่บแซ่บอย่างเดียวเลยนะไม่แซ่บไม่ได้โอเค
ไม่แซ่บนี่คนข้างล่าง standby รอเลยนะดึงคนอื่นขึ้นมาทันที
ใช่ครับเพราะว่ารางวัลใหญ่มาก
ครับผม
ได้หอมแก้มครับ
โอ้จริงเหรอฮะ
จริงครับ
อ๋อ
สุดยอด
ยอดยอด
เป็นการหอมแก้มนะครับจุมพิษนะครับเลี้ยงตั้งแต่ปลายคางนะครับจรดหน้าผาก
ครับผม
พร้อมนะ พร้อมนะคุณบอยไปดูกัน1 2 3
ฮะ มีใครมั่นใจว่าแซ่บกว่าสามคนนี้ไหม มีใครมั่นใจเอาขึ้นมาคนนี้ขึ้นมาคนนี้ขึ้นมา ต่อไปต่อไปคนนี้ขึ้นมา มา ต้องแซ่บกว่านะ โอเค ไปเลย ไปเลย ไหนอ่ะไหนอ่ะ ไหน เอาวะ
มาเร็วมาเร็ววิ่งมาเลย เอา step แล้วเอา step มาแล้ว <laughs> นี่แซ่บเลยเนี่ย
มา ไหนมา มา ไป
ไป
ลุย ลุย เบาเลย
มีการนวดก่อน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อันนั้นไหวไหม
โอเค
พยายามมากหยุด
หยุดก่อน
พี่บอยต้องเลือกแล้วครับ ผมว่าส่วนใหญ่เราน่าจะกลับกันเลยดีกว่านะครับ อายทำไมหลับตาสิก็มีความสุขแล้ว
เอาไงดีฮะ
เลือก จะมีเพียงคนเดียวครับที่ได้รับรางวัลไป
ครับผม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราจะให้โอกาสทีละหนึ่งคนเท่านั้น
ครับผม
และให้พี่บอยได้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวชง
ครับผม ครับผม
นะครับ ทีละคนและผมอะไรส่งให้ต่อรอบเดียวเท่านั้น
ครับผม ธรรมดาคุณเป็นคนแซ่บไหม แต่ว่านี่คืออะไรอาย เขินคนเยอะ โอเคได้ทีละคนใช่ไหมกติกาต่อไปเดี๋ยวผมปิด
ทีละคน